สวัสดีครับ อีสานบ่เจ้าครับ ดอกก้านของหอมๆ เด้นี่พี่น้องนะ เด็ดเอาก่อน อากาศเย็นดีคัก เฮาหลีกเลี่ยงการเข้าเมืองเข้าหงเข้าห้างเนาะ เฮาก็มาอยู่นำป่านำจังซี่ อากาศนี่สุดยอด เคยมาบ่ล่ะพวกเจ้าฮะ <laughs> หาเวลามาแหน่เด้อ มื้อนี้เฮามาเอาใจคนในเมืองจักหน่อยนะพี่น้อง แบบคนบ่ได้ใคร่ได้อยู่ใกล้โป่งใกล้ป่า หาสมุนไพรบ่ทันจังซั่น <laughs> รำมะนาด เหงือกบวม ปวดแข้วจังซั่น <laughs> มื้อนี้ลงทุนจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ จักคนละ 10 กว่าบาทนี่ละมั้ง <laughs> ผู้ใดเป็นรำมะนาดแบบเหงือกบวม เหงือกเป็นแผลอย่างเป็นสีแดงๆ เป็นแผลอยู่ข้างในนะพี่น้องนะ หรือว่าปวดแข้ว อันนี้ทาปุ๊บหายปั๊บก็ว่าได้เลยนะครับ เพราะว่าอันนี้มันดีอยู่แล้ว <laughs> บ่แม่นสมุนไพร <laughs> หาซื้อเอานำร้านขายของชำก็มีนะพี่น้อง 10 กว่าบาทนี่ละมั้ง แต่ว่าไปสรรพคุณนี่ เฮ็ดปุ๊บนี่หายภายใน 3 ถึง 5 นาทีเลยนะพี่น้อง แบบทาปุ๊บหายปั๊บ <laughs> นี่ครับ คนเก่าๆ สิรู้ดี เห็นซองปุ๊บสิรู้ปั๊บเลยแหละนะครับ นี่คือผงวิเศษนะครับ อันนี้ผู้เฒ่าผู้แก่นี่ที่เอามาปะหน้าปะสิวปะอันนั้น มื้อนี้เฮาเอามาเฮ็ดรักษารำมะนาด หรือว่าเหงือกบวมเหงือกเป็นแผล ปวดแข้วหายฉับพลันเลย คนในเมืองน่ะ ไปหามาโลด อย่าจ่มหลายว่าตัวนั่นก็บ่มี ตัวนี้ก็บ่มี สิเฮ็ดจั่งใด แล่นเข้าร้านขายของชำได้เลยพี่น้อง ง่ายสะดวกดี <laughs> มาเบิ่งวิธีเฮ็ดวิธีทำได้เลยนะพี่น้อง ทุกอย่างที่ว่ามาเฮ็ดวิธีเดียวกันเบิดนะครับ หามาแล้วบ่ <laughs> หามาแล้วฉีกพร้อมกันเลยนะพี่น้องนะ ก็ฉีกเลยนะครับ ฉีกแล้วเนาะ ก็เอามือจิ้มเข้าไปเลยนะพี่น้องนะ เนี่ย เฮาก็รูดมาจังซี่เลยนะครับ รูดจังซี่นะครับ สมมุติปวดไอ้เหงือกมันเป็นแผลบ่ จิ้มเลยนะครับ โปะไว้เลยนะครับ โปะไว้เลย โปะไว้จังซั่นละ หรือว่าปวดแข้วกะเอาไปโปะหม่องมันเหลี่ยมที่มันปวด ขอให้เฮ็ดอมไว้ประมาณจัก 3 ถึง 5 นาที หรือมากกว่านั้นก็ได้ แต่ขออย่างเดียวอย่าไปกลืนเท่านั้นเอง บ่ต้องไปกลืนนะครับ ถ้าเฮาเฮ็ดเสร็จแล้วเฮาก็ พอแล้วเฮาก็เอาน้ำมาล้างปากม้วนๆๆ ถิ่มปูดถิ่มปุ๊ดซื่อๆ <laughs> ง่ายบ่ล่ะ นี่วิธีนี่ง่ายอีหลีนะครับ แก้ปวดแข้วหายแบบทันทีเลยแหละนะครับ เฮ็ดให้เบิ่ง <laughs> จั่งซี้บ่เป็นหยังนะพี่น้อง บ่เป็นหยัง อมไว้ซะ <laughs> มันก็สิออกขมนิดๆ เย็นนิดๆ ออกแบบสบายสบายปากกันแล้วกันนะ <laughs> นี่คือวิธีแก้พวกรำมะนาด พวกปากเป็นแผล ปากบวม ปากเปื่อยอย่างนั้น ในไอ้เหงือกนะพี่น้อง หรือว่าปวดแข้วเนี่ย แบบลัดเลยล่ะพี่น้อง สำหรับคนอยู่ในหมอกในเมือง หาสมุนไพรบ่ได้ แล่นไปหาตัวนี้เลยพี่น้อง <laughs> อันนี้เซาคือกันนะพี่น้อง ถ้าแบบฉับพลันคือกันนะครับ บ่ยาก แต่ว่าเฮาอย่าไปกลืนเท่านั้นเอง มันก็สิออกเย็นๆ ออกขมนิดๆ บ่เป็นหยังนะครับ ออกเย็นๆ ปาก แล้วถ้าเฮาอันนั้นแล้ว เฮาก็พอแล้ว เฮาก็อมน้ำม้วนถิ่ม เนี่ย ก็บ่เป็นหยังพี่น้อง <laughs> เย็นปากอีกต่างหาก <laughs> หอมหุยๆ <laughs> นี่ ง่ายๆ ขอให้แค่รู้เท่านั้นเอง บ่ต้องไปหาอันพงอันแพง บ่ต้องไปไอ้นั่นหาเขา <laughs> จั่งซี้ก็หายได้ แม่นบ่ล่ะ <laughs> ของง่ายๆ แต่เห็นผลอีหลี การบอกต่อ การแชร์ การกดกระดิ่ง ก็คือกำลังใจนะครับเนาะ <laughs> สวัสดีครับ